สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนสาม สองพันยี่สิบ นะคะเพื่อนๆเราจะมาเล่าสถานการณ์ตอนนี้กันนะคะเพื่อนๆสถานการณ์ตอนนี้ เริ่มตึงเครียดนะคะเพื่อนๆสำหรับกบกบคิดเองเพราะว่ากบก็เห็นเพราะว่า มีข่าวมาเมื่อคืนนะคะข่าวของเมื่อคืนวันที่สิบห้าวันอาทิตย์นะคะก็จะเห็นเห็นอ่านข่าวแล้วว่าก็จะมีโรงแรมหลายๆโรงแรมนะคะทำการปิดชั่วคราวนะคะเพื่อนๆทำการปิดชั่วคราวนะคะอาจจะเกี่ยวเนื่องมา กับอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆกบก็ไม่ขอเล่ารายละเอียดลึกลงไปนะคะแค่ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้โรงแรมเขาได้ทำการ ประกาศที่จะปิดนะคะปิด ทำการชั่วคราวนะคะเพื่อนๆก็หลายโรงแรมเหมือนกันนะคะเท่าที่กบอ่านข่าวนะคะแต่กบจะไม่เอ่ยชื่อโรงแรมนั้นออกมานะคะ แต่เป็นโรงแรมที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่เขาทำการปิดชั่วคราวนะคะ แล้วก็ กบรู้สึกดีใจและขอบคุณเขานะคะเพราะว่าเป็นเมืองที่เมืองที่กบอยู่เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆเข้ามาเยอะมากๆนะคะแล้วก็เข้ามาเล่นคาสิโนเข้ามาโรงแรมเข้ามาเที่ยวเข้ามาอะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจที่จะปิดน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่ดีหมายความว่ากบรู้สึกว่า เชื้ออาจจะไม่แพร่กระจายเพราะว่านักท่องเที่ยวที่บินมานะคะเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเนาะว่าเขานักท่องเที่ยวถ้าพูดคำว่านักท่องเที่ยวเขาก็จะไปทุกที่นะคะเพื่อนๆเราไม่รู้ว่า เขามายังไงเขาไปยังไงอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะเพื่อนๆกบขอแบบแบบขอบคุณเขามากๆนะคะเพราะว่ารายได้ของเขานะคะเพื่อนๆแต่ละคาสิโนต่อวันน่ะก็มหาศาลเหมือนกันนะกบคิดแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเขาตัดสินใจที่จะปิดก็ก็ถือว่าชมเชยเขาแล้วก็ขอบคุณเขาแล้ว มาเรื่องอพาร์ตเมนต์ของกบนะคะเพื่อนๆมีอีเมลนะคะการไฟฟ้า บ้านเราเรียกการไฟฟ้าแต่ที่นี่เขาเรียกอะไรกบไม่ไม่ได้ถามสามีนะคะเขาก็ส่งอีเมลมาบอกนะคะช่วงนี้นะคะช่วงช่วงอันนี้นะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้นะคะ เขาได้ส่งมาบอกว่าเขาอ่ะจะถ้าคุณติดค่าไฟนะคะเพื่อนๆถ้าคุณติดค่าไฟเขาจะไม่ทำการปิดไฟของคุณนะคะเขาจะ ให้คุณใช้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้คุณจ่ายนะเขาให้คุณจ่ายเหมือนเดิมนะคะแต่ เขาจะไม่ปิดทำการปิดไฟนะคะเขาก็จะให้คุณใช้ใช้ไฟไปเรื่อยๆแต่สิ่งค่าค่าไฟของคุณคุณก็ยังต้องจ่ายนะคะ ก็อาจจะเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเป็นสัญญาณที่ดีแบบไหนเป็นสัญญาณที่ดีก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนอาจจะหวาดกลัวนะคะเพื่อนๆบางคนก็ไม่อยากที่จะไปทำงานหรือออกนอกบ้านนะคะอพอการที่เรารู้สึกหวาดกลัวแล้ว มันก็เป็นสัญญาณที่ดี ที่ที่กบได้เล่าไปนะคะ เพราะว่าทุกคนก็กลัวเนาะมันก็อาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรบางครั้งบางครั้งบางครั้ง มันก็ต้องคิดเยอะเนาะคนเราทุกคนก็กลัวนะคะเพื่อนๆเพราะ เพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆนะคะเพื่อนๆแต่ ก็ดีใจแล้วก็ หลายๆรัฐนะคะเพื่อนๆหลายๆรัฐก็ทำการปิดโรงโรงโรงเรียนนะคะเพื่อนๆหลายๆรัฐแต่ก็จะปิดไม่พร้อมกันนะคะบางรัฐก็อาจจะปิดแบบแบบนึงสตาร์ทจากวันนี้ไปถึงวันนี้บางรัฐก็คือกฎหมายแต่ละรัฐไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆประเทศเดียวกันแต่แต่อเมริกาเนี่ยเขาจะ อ่า กบจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอันนี้อันนี้กบได้ยินมากฎหมายแต่ละประเทศ พูดผิดค่ะขอโทษค่ะกฎหมายแต่ละรัฐไม่เหมือนกันไม่เหมือนประเทศไทยบ้านเรานะคะกฎหมายประเทศไทยสามารถครอบคลุมทั้งประเทศนะคะ ทั้งประเทศก็คือกฎหมายใช้มาตราเดียวกันใช้กฎหมายเดียวกันแต่อเมริกาไม่ใช่นะคะเพื่อนๆแต่ละรัฐเขาก็จะมีกฎหมาย ที่รองรับไม่เหมือนกันบางรัฐก็จะมีกฎหมายแบบนี้อีกรัฐก็จะมีกฎหมายแบบนี้อาจจะเป็นเพราะเขาสามารถครอบคลุมหรือ จำกัด บังคับใช้กฎหมายแต่ละรัฐไม่เหมือนกันโอเคแบบนี้ดีกว่าบังคับใช้กฎหมายแต่ละรัฐไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอะไรค่ะเพื่อนๆแล้วก็ แล้วเมื่อคืนก็ได้ข่าวว่า ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเมื่อคืนได้ข่าวมีกบจะไม่เอ่ยชื่อนะคะมี มีห้างอยู่ห้างหนึ่งนะคะห้างนั้นที่กบไปบ่อยมากๆนะคะหมายความว่าชื่อห้างนั้นกบไปบ่อยมากแต่เขาก็มีหลายสาขานะคะเหมือนบ้านเราได้มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆถือน้ำเข้าไปไม่รู้น้ำอะไรนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำการสเปรย์ทุกคนน่ะแบบพ่นน่ะพ่นใส่ทุกคนน่ะ ก็หลายคนนะคะที่เจอน้ำแต่ไม่รู้ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าน้ำที่เขาฉีดไปอ่ะ คือเรายังไม่รู้ว่าน้ำที่เขาฉีดใส่คนสิบคนหลายๆคนนั้นเป็นน้ำอะไรนะคะก็ก็ได้ดูข่าวเออมันก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะคะกบไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไรนะคะกบก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไรเพราะเนื้อข่าวเขาไม่ได้บอกรายละเอียดรู้แต่ว่าเขาจับคนนั้นได้นะคะแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่าน้ำนั้นคือน้ำอะไรนะคะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะคะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรหรือไม่รู้ว่าน้ำนั้นคืออะไรแล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เพราะว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ตึงเครียดพอๆอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เอ่อ มีอะไรอีกไหมอะที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังที่กบแล้วเล่ามาที่มีก็มีอยู่แค่นี้นะคะคืออยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์ที่นี่เป็นยังไงนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะกบจะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะกบขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกเลยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะขอให้มียารักษาโรคขอให้มีวัคซีนป้องกันนะคะขอให้คนที่ติดเชื้อ ได้ยารักษาโรคและปลอดภัยนะคะกบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดคุ้มครองนะคะเพื่อนๆชาวโลกของเราทุกคนนะคะขอให้เราผ่านเรื่องร้ายๆนี้ไปด้วยอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆแล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะครอบคลุมหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอพรนั้นเป็นสมดั่งใจปรารถนาสมดั่งที่กบหวังไว้นะคะสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะตอนนี้กบก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยดีเลยนะคะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะคะขอให้เพื่อนๆแบบ ปลอดภัยนะคะกบก็ได้แต่หวัง แล้วก็สวดมนต์ภาวนานะคะให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆไม่อยากให้มันแบบไม่อยากจะคิดไปในทางที่ไม่ดีคิดไปในทางที่ดีนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ เพื่อนๆคะกบมาให้เพื่อนๆดูดูนะคะกบมาตลาด
จอดเตรียมให้ได้จอดเตรียมฉันไม่มีที่จอด
รถรถคือเต็มมากเก้าโมงนะคะเพื่อนๆนี่คือเก้าโมงเช้านะคะไม่มีที่จอดรถร้านร้าน
โอ้โห ไม่มีที่จอดเลย
International ที่กบเคยมา
ไปห้างปะหนูแล้วกลับมาเนาะ
ไม่ ตรงไงเขาชักออกไปแล้วใช่ไหม
นี่เครื่องจอด
เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูรถเต็มเก้าโมงนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ให้ถ่ายข้างนอกไอ้ข้างในเราถ่ายข้างนอก เพื่อนๆกบมาไม่เอาไม่เอาที่รักไป เพื่อนๆกบมาร้านเดิมนะคะวันนี้จ่ายไป ร้อยกว่าเหรียญ กบจะบอกให้เพื่อนๆฟังว่าที่นี่คนเยอะมาก เยอะมากเป็นเป็นประวัติศาสตร์กบไม่เคยแบบ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน แบบเยอะมากคิว ประมาณเกือบห้าสิบคิวที่เป็นจ่าย card นะคะเพื่อนๆแต่จ่ายเงินสดก็มีนะคะเพื่อนๆแต่ว่า จ่ายเงินสดก็ประมาณห้าสิบคิวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆถ้ามีตอนนี้ถ้าเรามีเงินสดนะคะเพื่อนๆเอาเงินสดมาดีกว่ารถเราอยู่นี่พอที่เรา ถ้าถ้าถ้ามีเงินสดเอาเงินสดมาดีกว่านะคะเพื่อนๆ สะดวกกว่านะคะเพื่อนๆโอเคนี่กบนี่ของที่กบ ได้มาวันนี้ ร้อยกว่าเหรียญ เขาต้องใส่กล่องแบบนี้ให้เรานะคะ มันหนักที่รักหนักใช่ไหมยกไหวไหม โอเคค่ะเพื่อนๆไปเจอกันที่บ้าน